มะม่วงกวนจากมะม่วงเบาสุกนะคะ สวัสดีค่ะ SP Family พรพรนี่ค่ะ มะม่วงเบาที่สุก รอหล่นมาจากต้นค่ะ เพราะต้นเขาสูงมาก นี่เลย เราก็ต้องคอยเก็บตอนที่เขาร่วงหล่นลงมาค่ะ นี่ก็เก็บแบบนี้นะคะ บางลูกก็นิ่ม บางลูกก็ยังไม่นิ่มค่ะ เราก็เลือกลูกนิ่มๆมาทำก่อนนะคะ ล้างเปลือกให้สะอาดค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็เลือกลูกที่เขาสุกๆที่ไปค่อนข้างนิ่มแล้วนะคะ นำมาปอกเปลือกค่ะ นี่ก็ปอกเปลือกมะม่วงแบบง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเราใช้มีดคมๆก็จะปอกง่ายขึ้นค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ฝานเอาแต่เนื้อเขาค่ะ นี่นะคะ ปาดครึ่งแรกแล้วก็ นี่เอาออกให้หมดเลยค่ะ เอาเฉพาะเนื้อเขานะคะ นี่หนึ่งตะกร้าที่ได้มาก็ประมาณนี้ค่ะ บางส่วนก็นิ่ม บางส่วนก็ยังไม่นิ่มเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็สุกแล้ว นี่นะคะ สีสวยมากเลยค่ะ นี่คือส่วนเม็ดของเขานะคะ ส่วนอันนี้ก็ยังแข็งอยู่ค่ะ ไว้ทำวันหลังรอเขาสุกก่อน นำส่วนนี้เอาไปกวนค่ะ วันนี้ก็จะใช้กระทะอันนี้นะคะ แล้วก็นำเนื้อมะม่วงลงไปในกระทะค่ะ มะม่วงทั้งหมดก็ปริมาณเยอะ เดี๋ยวเราก็จะทำสองรอบค่ะ แบ่งกวนทีละครึ่งค่ะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ก็ไม่ต้องเยอะค่ะ เพราะว่ามะม่วงส่วนหนึ่งก็หวานแล้วค่ะ ใช้หนึ่งกระบวย แล้วก็เกลือประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนคลุกเคล้าค่ะ น้ำตาลเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ กับมะม่วง แล้วเราก็เปิดแก๊สทำการกวน เป็นการต้มนะคะ ต้มแล้วก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงแรกก็สามารถที่ใช้ไฟแรงได้ค่ะ นี่แล้วก็เติมน้ำลงไปประมาณหนึ่งกระบวยค่ะ เราต้มไปเรื่อยๆ กวนไปเรื่อยๆ จนกว่ามะม่วงเราจะสุกนะคะ ทำแบบนี้เวลากินก็จะหนึบๆนะคะ เขาจะไม่เหนียว ถ้าเราเอาไปปั่นเป็นมะม่วงเป็นน้ำ แล้วเอามากวน เวลาเราไปตากแห้งเสร็จแล้วเวลากินก็จะเหนียว ความอร่อยก็จะแตกต่างกันค่ะ ถ้าทำแบบนี้มันก็จะเป็นมะม่วงกวนตากแดดแล้วก็จะเป็นมะม่วงหนึบค่ะ ก็ต้มกวนไปเรื่อยๆนะคะ ทำมะม่วงกวนต้องใจเย็นๆค่ะ กว่าจะเสร็จใช้เวลาเป็นชั่วโมงค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือที่กวนจนได้ที่แล้วปริมาณก็จะลดลงเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ต้องเป็นไฟอ่อนๆแล้วนะคะ นี่เนื้อมะม่วงก็จะเละประมาณนี้นะคะ อันนี้ที่เห็นก็คือใช้เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ พอเสร็จแล้วเราปิดไฟเอาใส่กระปุกแบบนี้นะคะ ใส่กล่องเพื่อที่จะเข้าตู้เย็นค่ะ พอเข้าตู้เย็นเสร็จแล้ว หนึ่งคืนแล้วเราก็เอามาเทใส่ถาดแล้วก็นำมาตากแดดนะคะ นี่แดดที่หนึ่ง นี่อันนี้ก็ผ่านไปแล้วนี่เป็น ตากวันที่สองก็คือแดดที่สองสีก็จะสวยอย่างนี้ค่ะ เขาเริ่มแห้งแล้วนะคะ นี่พอแดดที่สามก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยกับ มะม่วงกวนตาก นี่นะคะก็จะเป็นชิ้นหนาๆ เวลากินก็จะหนึบๆนี่ค่ะ นี่มาดูความหนึบของเขา อร่อยอร่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดเป็นชิ้นเพื่อที่จะเก็บ ใส่กล่องใส่กระปุก นี่นะคะทำเป็นชิ้นแบบพอดีกิน แล้วก็ใส่กระปุกไว้ ดูสวยงามน่ากินค่ะ นี่นะคะ นี่พร้อมกินพร้อมทานแล้วค่ะ กับมะม่วงเบามะม่วงกวนนะคะ หรือจะเป็นมะม่วงกวนหนึบจากมะม่วงเบาสุกค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ